พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่แปดสิบเก้าเรื่อง พระราชาเทวานัมปิยติสสะ ฝ่ายทางตัมพะปัณณิทวีป พระราชาเทวานัมปิยติสสะ ทรงตกแต่งทางเตรียมต้อนรับตั้งแต่ประตูพระนครทางด้านทิศอุดรแห่งอนุราธบุรีจนถึงท่าชัมพุโกละตามคำของสุมนสามเณร ในวันที่เรือมาถึง พระราชาประทับยืนอยู่ที่ศาลาริมฝั่งสมุทร ทอดพระเนตรเห็นกิ่งมหาโพธิ์ที่กำลังลงมาอยู่ในมหาสมุทรนั่นแหล ทรงปลื้มพระทัย ตรัสให้ตั้งเครื่องบูชาไว้ในระหว่างทางเป็นระยะ และบูชาอยู่ด้วยเครื่องสักการะสัมมานะทั้งหลาย เสด็จลุยน้ำไปประมาณเพียงพระศอรับสั่งว่า กิ่งมหาโพธิ์ของพระสุพล มาถึงแล้วหนอ ทรงยกขึ้นวางบนพระเศียร เสด็จขึ้นจากท่าน้ำแล้วส่งให้พราหมณ์แปดคนและอำมาตย์แปดคน เป็นผู้อัญเชิญกิ่งมหาโพธิ์นั้นขึ้นมาพักไว้ที่ริมฝั่งมหาสมุทรทรงบูชาด้วยสิริราชสมบัติในตัมพะปัณณิทวีปสามวัน ต่อมาในวันที่สี่ทรงอัญเชิญกิ่งมหาโพธิ์เข้าสู่พระนคร กระทำการบูชาอย่างโอฬาร ในวันขึ้นสิบสี่ค่ำนั่นเองพระราชารับสั่งให้เชิญกิ่งมหาโพธิ์เข้าประตูทางด้านทิศอุดร ในเวลาบ่ายแห่ไปท่ามกลางพระนคร ออกจากพระนครทางประตูด้านทักษิณ แล้วตรัสให้ตั้งกิ่งมหาโพธิ์ไว้บนฐานซุ้มทวารแห่งราชยานมหาเมฆวัน ณสถานที่พระมหินทเถระโปรยดอกมะลิไว้ ในวันที่พระราชาถวายมหาเมฆวันให้เป็นอาราม เมื่อกิ่งพระศรีมหาโพธิ์พ้นจากมือพราหมณ์และอำมาตย์เหล่านั้นกิ่งมหาโพธิ์ก็ลอยขึ้นไปในอากาศสูงประมาณแปดสิบศอกเปล่งฉับพลันรังสีแผ่ปกคลุมไปทั่วตัมพะปัณณิทวีป ประดิษฐานอยู่ณที่นั้น ครั้นเวลาเย็นก็กลับลงมาประดิษฐานอยู่ณภาคพื้น อย่างรากลงสู่พื้นพระสุธา แผ่นดินใหญ่ไหวจนถึงน้ำรองปฐพี เมฆหมอกปกคลุมจนไม่มีผู้ใดเห็นจริงพระศรีมหาโพธิ์ตลอดเจ็ดวัน ครั้นล่วงไปเจ็ดวัน เมฆหมอกที่ปกคลุมอยู่หายไป กิ่งมหาโพธิ์ปรากฏให้มหาชนเห็นว่ามีกิ่งงอกออกมาอีกห้ากิ่ง และมีผลกิ่งละห้าผล พระมหินทเถระ พระนางสังฆมิตาเถรี และพระราชาได้เสด็จไปยังที่นั้น ขณะที่มหาชนกำลังมองดูอยู่ ผลโพสุกผลหนึ่งก็หล่นลงจากกิ่งด้านทิศเหนือ พระมหินทเถระน้อมหัตถ์ไปรองรับไว้ พระเถระถวายผลโพนั้นแด่พระราชา ถวายพระพรว่า มหาบพิตรขอพระองค์ทรงปลูกเถิด พระราชาทรงรับ แล้วปลูกผลโพนั้นลงในกระถางทองที่ตั้งไว้ใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น ตามคำของพระมหินทเถระ ขณะนั้นบังเกิดหน่อโพงอกขึ้นจากผลนั้นแปดหน่อ พระราชาทอดพระเนตรเห็นอัศจรรย์นั้น ทรงบูชาหน่อโพทั้งแปด แล้วรับสั่งให้เชิญไปประดิษฐานไว้ณสถานที่แปดแห่งคือ สถานที่อัญเชิญกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ขึ้นจากเรือที่ท่าชมพูโกละหนึ่ง หมู่บ้านพราหมณ์ชื่อติวกะหนึ่ง โถปารามหนึ่ง อิสระสมณารามหนึ่ง ปฐมเจดีย์หนึ่ง เจติยบรรพตหนึ่ง กาชรชนบทหนึ่ง จันทนชนบทหนึ่ง เมื่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ประดิษฐานอยู่แล้ว ณ ตัมพะปณิทวีป พระนางอนุลาเทวี พร้อมด้วยบาทปริจาริกาห้าร้อยคน และหญิงชาววังห้าร้อยคน ได้ผนวดในสำนักของพระสังฆมิตาเถรี ไม่นานนักก็ได้ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ ฝ่ายพระราชภาคินัยชื่ออริ t ะพร้อมกับบุรุษห้าร้อยคน ก็บวชในสำนักของพระมหินทเถระ ได้บรรลุพระอรหันต์ในขณะกำลังปลงผมนั่นเอง ต่อมาวันหนึ่ง พระราชาเทวนัมปิยติสสะไปบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วเสด็จไปยังสถูปที่บรรจุพระธาตุรากขวัญนั้น มีพระดำริจะสร้างมหาวิหาร แต่พระเถระถวายพระพรว่า อย่าเลยมหาบพิตร พระองค์ยังมีภาระกิจอื่นอีกมาก พระนัดดาของพระองค์พระนามว่าทุตถคามินีอภัยจักทรงให้สร้าง พระราชาตรัสถามพระเถระว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พระศาสนาตั้งมั่นในลังกาทวีปแล้วหรือยัง พระเถระถวายพระพรว่า มหาบพิตร พระศาสนาตั้งมั่นแล้ว แต่ว่ารากเหง้าแห่งพระศาสนายังไม่หยั่งลง พระราชาตรัสถามว่ารากเหง้าคืออย่างไร พระเถระทูลว่ามหาบพิตรในการใด เด็กผู้เกิดในตัมพะปณิทวีปมีบิดามารดาเป็นชาวตัมพะปณิทวีปจักออกบวชในตัมพะปณิทวีป แล้วเรียนพระธรรมวินัยในตัมพะปณิทวีปสอนพระธรรมวินัยในตัมพะปณิทวีปได้ ในการนั้นรากเหง้าแห่งพระศาสนาจักชื่อว่าหยั่งลงแล้ว พระราชาตรัสถามอีกว่าภิกษุเช่นนี้มีอยู่หรือพระเถระทูลว่ามีอยู่มหาบพิตร พระมหาอริฏฐภิกขุเป็นผู้สามารถในกรรมนั้น พระราชาตรัสถามว่าข้าพเจ้า ควรทำอะไรบ้างในการนี้ พระเถระทูลว่าควรสร้างมณฑปเป็นที่ประชุมสงฆ์เพื่อแสดงพระธรรมวินัยในการต่อไปมหาบพิตร พระราชาเทวานัมปิยติสสะจึงรับสั่งให้สร้างมณฑปด้วยราชานุภาพเช่นเดียวกับมณฑปที่พระเจ้าอชาตศัตรูทรงสร้างเมื่อคราวสังคายนาครั้งแรกในที่ดินของอำมาตย์ชื่อเมฆวรรณาภัย ทรงรับสั่งว่าข้าพเจ้าจะดูรากเหง้าแห่งพระศาสนาที่หยั่งลงแล้วในตัมพะปณิทวีป สมัยนั้นพระราชาเทวานัมปิยติสสะมีพระประสงค์ที่จักประดิษฐานพระศาสนาให้มั่นคงในตัมพะปณิทวีป จึงอาราธนาภิกษุประมาณ หกหมื่น รูปประชุมกันที่มณฑปซึ่งพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะทรงสร้างไว้ ในอุทยานมหาเมฆวันเพื่อแสดงพระวินัยปิฎกเป็นครั้งแรก ในวันปวารณาเดือนกติกาโดยมี พระมหินทเถระเป็นประธาน พระมหาอริฏฐเถระเป็นผู้แสดงมูลเหตุแห่งพระวินัยปิฎก พระราชาเทวานัมปิยติสสะเป็นองค์อุปถัมภ์ ธรรมาสน์ของพระมหินทเถระหันหน้าไปทางทิศทักษิณธรรมาสน์ของพระมหาอริฏฐะ หันหน้าไปทางทิศอุดร พระราชา พระกนิษฐภาดาพระนามว่ามตาพยะเถระ ร่วมกับภิกษุห้าร้อยรูปนั่งล้อมธรรมาสน์ของพระมหาอริฏฐะด้วยตั้งใจว่าจะเรียนพระวินัย พระมหาอริฏฐะได้แสดงมูลเหตุแห่งการบัญญัติพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในท่ามกลางสงฆ์ว่า ในสมัยนั้นพระศาสดาประทับอยู่ที่โคนต้นสะเดาอันนเรรุยักษ์สถิตอยู่ใกล้เมืองเวรัญชาณที่นี้พระสารีบุตรทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสิกขาบทอันจักเป็นเหตุให้พระศาสนายั่งยืนอยู่ได้ชั่วกาลนาน เมื่อพระอริฏฐเถระ จบการแสดงมูลเหตุแห่งการบัญญัติพระวินัย และพุทธคุณกถาแสดงซึ่งคุณมีพระกรุณาธิคุณของพระศาสดาเป็นต้นแล้ว พระมหาอริฏฐเถระและพระมหาเถระเจ้าคณะหกสิบแปดรูป อันมีพระมหินทเถระเป็นประมุขได้แสดงสิกขาบทแห่งพระวินัยปิฎกแก่ภิกษุประมาณ หกหมื่น รูปในที่ประชุมนั้นแผ่นดินใหญ่ได้ไหวแล้ว ครั้นพระมหาอริ t ะแสดงมูลเหตุและพระมหาเถระทั้งหลายแสดงวินัยปิฎกแล้ว ก็ได้กระทำการสังคายนาพระธรรมวินัย เหมือนกับครั้งที่พระมหากัสสปะเถระ พระยสกากันทกะเถระและพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ แล้วทำการบอกสอนแก่ภิกษุเป็นอันมากสืบต่อกันมา พระเถระ ได้ยังมหาชนชาวตัมพปนิทวีปดำรงอยู่ในมรรคผล บรรลุในวสีมีวิชาสามฉลาดในอิทธิฤทธิ์ยังพระศาสนาให้รุ่งเรืองแล้วก็ปรินิพพานเหมือนประทีปสิ้นเชื้อดับไปเองฉะนั้น เมื่อพระมหาอริ t เถระปรินิพพานแล้ว พระเถระอื่นที่เป็นอันเตวาสิกของท่านอันได้แก่พระติสสทัตตะพระกาลสุมนะ และพระทีฆสุมนะเป็นต้น ก็ได้สั่งสอนสืบต่อพระวินัยปิฎกนี้ตามลำดับอันเตวาสิกของพระอริ t เถระมาตราบจนกระทั่งปัจจุบัน ในปฐมสมันตปาสาดิกาแปลกล่าวไว้ว่า พระวินัยปิฎกของบุคคลเหล่าใด ย่อมเป็นไปไม่บกพร่องทั้งโดยบาลีทั้งโดยอรรถไม่เลอะเลือนพึงทราบว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีสติ คติและทิฏฐิมีประมาณยิ่งเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา บุคคลผู้ฉลาดในวินัยปริยัติ ย่อมเป็นผู้เสมือนหนึ่งเป็นมารดาบิดาของบุตรเพราะว่าการบรรพชาอุปสมบท ข้อปฏิบัติวัตระน้อยใหญ่ความเป็นผู้ฉลาดในอาจาระและโคจร ของกุลบุตรเหล่านั้นย่อมมาจากพระวินัยที่พระศาสดาทรงบัญญัติสิกขาบทไว้ทั้งสิ้น อีกประการหนึ่ง เพราะอาศัยพระวินัยบัญญัติศีลที่ประพฤติปฏิบัติแล้วย่อมคุ้มครองกุลบุตรเหล่านั้นให้หมดความสงสัย กล้าพูดในท่ามกลางสงฆ์กล้าโต้แย้งกับฝ่ายตรงข้ามโดยสหธรรม ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม เพราะฉะนั้นเพื่อให้พระวินัยตั้งมั่นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอานิสงส์ของบุคคลผู้ทรงพระวินัยห้าข้อคือ หนึ่ง กองศีลของบุคคลนั้น ย่อมคุ้มครองรักษาไว้ดีแล้ว สอง ย่อมเป็นที่พึ่งพิงของเหล่ากุลบุตร สาม ย่อมเป็นผู้กล้าพูดในท่ามกลางสงฆ์ สี่ ย่อมข่มขี่พวกข้าศึกได้ด้วยดีโดยสหธรรม ห้า ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม อีกประการหนึ่งบุคคลผู้ทรงวินัยชื่อว่าเป็นทายาทแห่งกุศลธรรม เพราะธรรมเหล่านั้นมีวินัยเป็นมูล สมจริงดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า วินัย ย่อมมีเพื่อประโยชน์เพื่อความสังวร สังวร ย่อมมีเพื่อประโยชน์ แก่อวิปปิสารคือความไม่เดือดร้อน อวิปปิสาร ย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ความปราโมทย์ ความปราโมทย์ย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ปีติ ปีติ ย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ปัสสัทธิคือความสงบ ปัสสัทธิ ย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ความสุข ความสุขย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่สมาธิ สมาธิย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ยถาภูตญาณทัสสนะคือรู้เห็นตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณทัสสนะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่นิพพิทาคือความเบื่อหน่าย นิพพิทาย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิราคะความสำรอกกิเลส วิราคะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิมุตติความหลุดพ้น วิมุตติย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิมุตติญาณทัสสนะรู้เห็นความหลุดพ้น วิมุตติญาณทัสสนะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่อนุปาทาปรินิพพานคือความดับสนิทหาเชื้อมิได้ กุลบุตรทั้งหลายควรพยายามศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติตามพระวินัยดังนี้